ของกายภาพสวัสดีค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ยืดขาขึ้นแบบนี้นะคะ แต่ตอนเรานั่งอยู่นะคะ นั่งอยู่แบบนี้ค่ะเขย่งนับ1ถึง10เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ลง อันนี้บริหารไตไตกลัวการเขย่งขา ต่อไปงัดเท้าขึ้นค่ะ งัดเท้าขึ้น การงัดเท้าเนี่ยจะทำให้แต่เราเวลาเรานอนนะคะ เวลาเรานอนงัดเท้าขึ้นก่อนนอนจะทำให้เลือดไปปั๊มส่วนหัวใจได้ดี นับ1ถึง10 ออกเสียงเองนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ลง แบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นการกายภาพลิ้นจาก ทุกที่เลย คุณหมอจะใช้การกายภาพลิ้นเพื่อป้องกันอาการสำลัก สำลักแล้วติดเชื้อที่ไหนคะคุณตาคุณยาย เวลาสำลักอาหารบ่อยๆ ติดเชื้อลงไหนคะ ลงปอด พอลงปอดเสร็จ รักษาไม่ดีเราไม่รู้ว่าเราไปลงปอดแล้วป่วยไปลงที่ไหนต่อ ที่ไหนคะคนไหนตอบได้ให้1 บาท
นี่ที่จะเริ่มในหมวด7นะครับแวงโพดำมา
ไปติดเชื้อในกระแสเลือดอันตราย
แวงโพดำมาอุดมปันสุข
งั้นเรามากายภาพลิ้นด้วยกันนะคะ
อุดมปันสุข
ออกเสียงพร้อมวิทยากรนะคะตามนะคะ
ชวนปรากฏรัก
กระทากระทากระทา
ชวนปรากฏรัก เปี่ยมวิชา เปี่ยมวิชา บุญยังคงทรัพย์
คนไหนออกเสียงเบานะคะ
บุญยังคงทรัพย์
ก็ลิ้นจะไม่ทำงานดีนะคะ ต้องออกเสียงดังๆนะคะ
นี่ชื่อฟังในหมวด 7 ครับ หนอมใจกล้า
กระตากระตากระตา
นวลควรคง